สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านนะคะ ที่กำลังติดตามตัวเลขแนวทางผ่านทางช่องของล็อคกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะอ่าไผยังบ่หลับบ่นอน อย่าเพิ่งหลับ อย่าเพิ่งนอนเนาะตื่นขึ้นมาก่อนถ้าผู้ใดหลับอยู่ มาตามต่อค่ะแนวทางต่องวด สามงวดติดห้ามนอนเป็นเด็ดขาดสามงวดติดแล้ว <laughs> บอกเจ้าของ <laughs> บอกเจ้าของ แอดบอกเจ้าของสามงวดติดแล้วที่เข้าเนาะ คันสิเว้าไปครั้งแรกหรือเปล่าเนี่ย ตั้งแต่แอดมาเฮ็ดคลิปเนาะแอดเข้าสามงวดติดหางวดอ่ะขออนุญาต แนวทางอ่าเกริ่นย้อนหลังจักหน่อย อันผู้ใดฟังแอดบ่รู้เรื่องก็ต้องขออภัยหลายๆเด้อ <laughs> เห็น เอฟ ซี เขามาเม้นอยู่ว่า แอดกลับย้อนกลับไปฟังเจ้าของเว้าแหน่อ่านเพิ่นสับสนว่าซั่น <laughs> บ่ต้องสับสนแคปแต่ตัวเลขแล้วก็จัดกันต่อเลยเนาะอ่ะไปต่อกันเลยเนาะค่ะ ของแอดเขาสามงวดติดเนาะค่ะ นั่งบ่ติดนอนบ่หลับแท้ๆแน่นอน เบิ่งมาดามเพิ่นแฮ่งสิฝอยให้ละมื้ออื่นอ่ะกราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่านก่อนนะคะ ที่เขามาติดตามที่เขามากดไลค์กดแชร์ในคลิปนี้ในทุกๆคลิปที่ผ่านมาแล้วก็เบิ่งแนวทางให้แอดจนจบนะกราบขอบพระคุณหลายๆแนวทางในค่ำคืนนี้ก็จะมีของแอดเนาะแล้วก็พลาดไม่ได้อปอยเปตค่ะ เตรียมตัวเด้อที่ผู้ใดว่าบ่เข้าหลายงวดหลุดหลายงวด งวดนี้ตามกันบ่ค่ะอปอยเปตเพิ่นแฮ่งกินบ่ได้นอนบ่หลับคือกันเพราะว่า อ่า เห็น เอฟ ซี จ่มเนาะบ่นๆก็บ่แม่นจ่มบ่นๆเนาะเพราะว่าบ่เข้าเพิ่นก็รู้สึกแย่อยู่เนาะรู้สึกรู้สึกอ่าเหมือนกับว่าก็อยากให้ เอฟ ซี ได้เนาะแต่ว่ามันไม่เข้าแต่งวดนี้เข้าคักเข้าแน่ค่ะ แล้วก็แนวทางของนับเงินค่ะ ในคลิปนี้เนาะนับเงินเป็นหยังคุณนับเงินไม่ไม่เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ คือบ่จับคู่ให้แหน่เนาะแต่ก็ถือว่าเข้าเด้อนี่ของเพิ่นเนาะแล้วเลขติดเพิ่นก็เดินดี เอาไปเอามาบ่ต้องเป็นเลขติดแล้ว เอามาเป็นเลขวินกันเลยค่ะบ่ต้องวินข้างบนเนาะหมายถึงว่าวินเลยเนี่ยในสามตัวในสี่ตัวเนี่ยเนาะของเพิ่นเดินดีค่ะ ถึงสิมาน้อยแต่ก็มานี่ของอ่า ของคุณนับเงินเนาะเลขติดเพิ่นมาตลอด แล้วก็มาแบบกอดคอกันมา มาแบบคู่กันมาพร้อมเนาะของนับเงินเนาะอ่ะตามต่อค่ะคลิปนี้ ในค่ำคืนนี้แล้วก็ของดาดาพารวยค่ะต้องขออภัย เอฟ ซี เนาะที่ไม่เข้าที่ไม่ผ่านเลขไม่เข้าไม่หลุดค่ะ ไปต่อบ่ต้องรอช้ากราบขอบพระคุณหลายๆที่ยังให้แนวทางมาต่อเนื่องต่องวดงวดที่แล้วเนาะเพิ่นให้ศูนย์เก้าเก้าศูนย์มาออกงวดนี้ แต่ว่างวดนี้บ่เข้ามาออกงวดนี้เนาะแล้วก็ของป้าสาแก้ว ไปต่อเหมือนเดิมค่ะ ของคุณอ่าของป้าสาแก้วนะคะขอบพระคุณหลายๆค่ะที่ให้แนวทางมาเนาะเวลาเข้าเพิ่นก็เข้าแบบต่อเนื่องต่องวดเด้แต่เวลาหลุดก็ หลุดบ่โดนค่ะ ของป้าสาแก้ว หลุดหลุดไม่นาน แล้วก็เข้าไปหลายเซียนหลายสำนักอยู่ค่ะ เด่นประจำวันของมาดามคำนวณกับเข้าของปู่ศูนย์เจ็ดกับเข้าโอ้เข้าหลายเซียนอยู่ค่ะ เป็นหกเจ็ดเซียนได้อยู่ แนวทาง เอาไปหลายเซียนของเจปากแดงอ๋อเจปากแดงแอดก็ขออภัยสำหรับ เอฟ ซี ที่เขาเขามาซ้ำเขามา อ่า เขาเอิ้นว่าหยังอะ เตือนกันเนาะแอดบ่ได้เบิ่งอีหลีขออภัยหลายๆขออภัยเจปากแดงพร้อมเลขเพิ่นเข้าสามตัวโต๊ดเนาะเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา แอดหัดบ่ได้วงให้เพิ่นขออภัยเนาะมื้อมื้อนี้คืนนี้ก็เข้าอีกแล้วค่ะ เลขสองตัวของเพิ่นของเจปากแดงเนาะค่ะ ไปต่อนะคะ แนวทางของแอดกราบขอบคุณขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ที่มีน้ำใจให้ค่าน้ำชากาแฟแอดมาเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะโดนๆเข้าเที่ยเนาะ <laughs> สามงวดติดเอิ้นเอามาเด้อขวัญเอ้ยไปต่อนะคะ งวดนี้งวดที่สี่ขอให้พี่ๆได้ขอขอให้พี่ๆโชคหมานเนาะอ่ะเกินโดนแน่จักหน่อยเลขเข้าสามงวดติดเนาะค่ะ ไม่ว่ากันเนาะแม่นว่าแอดก็บ่เครียดหรอกค่ะ น้อมรับนะคะ น้อมรับ ช่วงนี้ก็สิเว้าวกไปวนมาแหน่ นอน นอนน้อย <laughs> ช่วงนี้นอนน้อย สู้ต่อเหมือนเดิมค่ะ แนวทางต่องวดเนาะสำหรับเลขล็อคกิ๊กงวดนี้สายวิ่งสายรูดเด่นบนล่าง งวดนี้แอดให้เด่นที่เจ็ดค่ะ สองตัวแอดให้ที่เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดหก เจ็ดศูนย์ เอ่อ เจ็ดสี่ค่ะ เน้นที่เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดสี่ค่ะ แนวทางเลขสองตัวเนาะค่ะ กับตัวเน้นสามหาง สามตัวงวดนี้แอดให้ที่หกเจ็ดแปด สี่เจ็ดเก้า เน้นทั้งสองหางเนาะค่ะ กับแนวทางเลขสามตัวของแอดเนาะผู้ใดชอบผู้ใดมักตามไปตามต่อ ขอให้พี่ๆปังต่อเนื่องต่องวดเนาะ มาแน่ๆค่ะ มาแน่ๆเนาะเจ็ดต้องมาค่ะ เด่นที่เจ็ดเนาะค่ะ สองตัวเน้นที่เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดสี่ค่ะ แคปหน้าจอเนาะ อันเลขสามตัวก็อย่าลืมนะคะ หกเจ็ดแปด สี่เจ็ดเก้าค่ะ มาต่อที่ของอปอยเปต เป็นจังไดกันแน่ค่ะ ใครที่ตามต่อ สามงวดหลุด สี่งวดหลุด เพิ่นว่างวดนี้บ่ตามเป็นจั่งใดต้องตามเนาะค่ะ ตาม ตามเหมือนเดิม แนวทางของอ.ปอยเปตเข้าตัวเน้นค่ะ เข้าตัวเน้นตัวเจาะอาจจะออกเป็นตัวกลับเนาะ เผลอเผลอเลขเพิ่นนี่ เพิ่นแยกออกจากสี่ตัวเนาะ เห็น อ่า อ.ปอยเปตเพิ่นส่งมาให้แอดเบิ่งเนาะ สี่ตัว สามตัว สองตัว เข้าหมด แต่ว่าเพิ่นบ่กลับ ตับเพิ่นเลยแตก เพิ่นเสียดายว่าซั้นโอดโอยอยู่ แอดว่าเป็นหยังคือบ่กลับ แนวทางน่ะ เจ้าของน่ะคือบ่กลับ เพิ่นว่าเสียดาย เดี๋ยวขอไปสวดมนต์แป๊บหนึ่งว่าซั้น ของอ.ปอยเปตเพิ่น เพิ่นจัดเนาะ เพิ่นจัดเลขเพิ่น สี่ตัวมา อันนี้ อันนี้ที่แอดเว้าได้นี่เพราะว่าแอดเห็นเนาะ เพราะว่าเพิ่นส่งมาให้เบิ่งอยู่ว่าเพิ่นจัดไปทั้งสี่ตัว สามตัว แล้วก็สองตัว เพิ่นเอาแบบเน้นๆแบบไม่ต้องกลับเนาะ เพราะว่าสูตรเพิ่นแบบสูตรตรงๆ อันนี้เป็นสูตรใหม่เพิ่นว่า สูตรตรงๆเนาะค่ะ ตามต่อค่ะ งวดนี้ วันศุกร์สุดสัปดาห์ ขอให้สุกๆเนาะ สุกๆปังๆ แนวทางเลขเด่นของอ.ปอยเปตค่ะ ต่องวด สายวิ่งรูดเด่นบนล่าง งวดนี้ให้เด่นที่สองค่ะ สองตัวให้ที่หกเจ็ด สองเจ็ด ศูนย์เจ็ด เน้นที่หกเจ็ดค่ะ แนวทางเลขสองตัว กับตัวเน้นหนึ่งหาง แต่ว่าแอดว่าสามตัวกับไปให้หมดแล้วเนาะ ไม่ต้องกัก ไปต่อเลยค่ะ จัดไป สำหรับ สำหรับแนวทางเลขสามตัว ให้ที่สองหกเจ็ด หนึ่งหกเจ็ดนะคะ แนวทางเลขสามตัวสองหางเนาะ สี่ตัวให้ที่สองเจ็ดหกเจ็ด แล้วก็ศูนย์เจ็ดหกเจ็ดค่ะ แอดลืมไปว่า งวดที่ผ่านมาเมื่อคืนนี่ อ่า ประมาณเมื่อคืนสองทุ่มครึ่งที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้ว่าเด่นล่างเนาะ เด่นล่างที่หกเม็ดเดียว เม็ดเดียวให้ล่าง แล้วก็มาให้สองหกล่าง เข้าล่างตรงๆคือกัน อ่า เข้าล่างเน้นๆอีหลีเนาะ ของอ.ปอยเปต ล่างคือล่างบนคือบน ไปต่อค่ะงวดนี้ อย่าลืมวิ่งไปบนล่างค่ะ งวดนี้ไปบนล่าง อ่า แนวทางของอ.ปอยเปต เน้นที่หกเจ็ดนะคะ หกเจ็ด แคปหน้าจอเนาะ มาต่อที่ของนับเงินค่ะ ของนับเงิน สายวิ่งสายรูด กอดข้อกันมา หมานเฮงปังกันบ่ สำหรับตัวเลขแนวทาง แล้วก็เลขติดเพิ่นเดินดีอีกแล้วค่ะ สูตรเพิ่น ตั้งแต่ให้เลขติดมานี่เข้าตลอด เขาแบบว่ากอดข้อกันมาเนาะ แล้วก็มีเข้าตลอดค่ะ เข้าตลอดอีหลีของนับเงิน จับตามองแล้วก็ลองพิจารณาวิเคราะห์กันเบิ่งเนาะ เลขสองตัวอาจจะบ่ค่อยมา แต่ว่าสายวิ่งรูดแล้วก็เลขติดเนาะ เดินดี เดินดียาวๆ ตั้งแต่เพิ่นให้มา อันแนวทางต่องวดค่ะของวันศุกร์ สำหรับลาวพัฒนาของนับเงินงวดนี้ให้เด่นที่หกกับเจ็ดค่ะ สองตัวให้ที่สองหก สองเจ็ด สองแปด สองสอง สำหรับตัวเน้นเน้นที่สองหกกับสองเจ็ดค่ะ เลขติดงวดนี้ให้ที่หกเจ็ดแปดเก้า หกเจ็ดแปดเก้านะคะ แคปหน้าจอจ้า ไปตามตัวเลขติดของนับเงิน แอดว่าต้องมาแน่ๆเนาะหกเจ็ดแปดเก้าเพราะว่ามันตรงกับของแอดพร้อม <laughs> ตีเข้าประตูเจ้าของ แต่ว่าสวยอยู่แอดว่ามันงามดีเลขติด มาต่อที่ของดาดาพารวยค่ะ ดาดาพารวย ดาดาพารวยหลุดเนาะค่ะ ต้องขออภัย เอฟ ซี เนาะ ไปต่อแนวทางใหม่วันศุกร์ค่ะ ตามต่อเหมือนเดิม สายวิ่งสายรูดเด่นบนล่าง งวดนี้ให้เด่นที่หนึ่งกับศูนย์ค่ะ สองตัวให้ที่หนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่ง หกเจ็ด เจ็ดหก เน้นทั้งสี่หางเนาะ เพิ่นไปกลับให้พร้อม แนวทางเลขสามตัวให้ที่เจ็ดศูนย์หนึ่ง สี่ตัวให้ที่หกเจ็ดศูนย์หนึ่งค่ะ ของดาดาพารวย เอาไปต่อเนาะค่ะ แคปหน้าจอแล้วไปต่อ ต่อที่ของป้าสาแก้วค่ะ ของป้าสาแก้ว ให้สองห้าเนาะ ให้สองห้าออกห้าเอาออกหกสอง หลุดหนึ่งแต้ม เฉียดไปแต้มหนึ่งของป้าสาแก้ว เอางวดนี้ ไปต่อค่ะแนวทางของป้าสาแก้ว งวดนี้บ่มีเลขเด่นเนาะบ่มีสายวิ่งบ่มีสายรูด ไปตรงๆกันเลยค่ะสำหรับเลขสองตัว ให้ที่หกเก้าหกแปด หกเก้าหกแปด เจ็ดศูนย์ สามเจ็ด สามศูนย์ แล้วก็ห้าศูนย์ แล้วก็หกศูนย์ค่ะ แนวทางของป้าสาแก้ว สองตัวเจ็ดหาง สองตัวเจ็ดคู่เนาะ เอาเน้นๆไปทั้งเจ็ด เจ็ดคู่ค่ะ แนวทางเลขสามตัวให้ที่หกศูนย์สามค่ะ หรือใครจะวิ่นเลขสามตัว จัดไปค่ะ ของป้าสาแก้วเนาะ หน้าจอจ้า ไปต่อกันปังๆยาวๆสำหรับตัวเลขแนวทางในค่ำคืนนี้กราบขอบคุณขอบคุณตัวเลขแนวทางจากเซียนๆทุกๆท่านค่ะ ที่ให้มาวางทางช่องน้อยๆของแอดเนาะ แล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่านค่ะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้บ่พลาดคลิปเนาะสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ อ่ะ ก่อนหลับก่อนนอนก่อนจากกันไปเบิ่งคลิปนี้มาเบิ่งว่าของไผเขาแน่เนาะ รอแนวทางค่ะ ของมาดามคำนวณนี่ มาทั้งสี่ตัวเลยค่ะ ถ้าวินเนาะเลขมาสี่ตัวเลยหกสองศูนย์เก้านี่ แล้วก็เลขสองตัวจับคู่วินให้เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะหกสองกับเก้าศูนย์ สามงวดติดแล้วค่ะของเลขเด่นประจำวันของมาดามคำนวณ แล้วก็แนวทางของล็อกเทียนเนาะค่ะล็อกเทียนเขาที่ศูนย์เก้าตรงๆเนาะเป็นตัวจับคู่ แล้วก็ของเจ๊ปากแดงสองงวดติดค่ะ งวดที่แล้วก็ต้องขออภัยเนาะนี่เขาเลขสามตัวโต๊ดเนาะค่ะสามตัวโต๊ดงวดนี้มาเข้าศูนย์เก้าค่ะ เข้าศูนย์เก้าสองงวดติดเนาะแล้วก็ช่อเชดใช่ค่ะ เข้าที่สองหกเนาะเป็นตัวกลับ เลขเด่นมาทั้งสองตัวค่ะ เลขมีที่มา ของเลขมีที่มา เอาตัวเน้นตัวจอเนาะอ่ารอแนวทางหกสองตรงๆสำหรับเลขเด่นของเลขมีที่มาเนาะค่ะ ตั้งแต่ให้มาในเดือนนี้เนาะเอาเฉพาะในเดือนนี้อ่ะที่พี่ๆเพิ่นถามมาว่าเลขเด่นของไผเดินดี จากที่แอดได้ศึกษาคร่าวๆเนาะเบิ่งให้คร่าวๆยังทันได้เบิ่งอันนี้ ของเลขมีที่มาเนาะเลขเด่นเด่นไม่หลุดเนาะแปดงวดหลุดงวดเดียวค่ะ ในเดือนนี้เนาะให้มาแปดงวดหลุดงวดเดียว แล้วก็ของปูศูนย์เจ็ดค่ะ เข้าตรงๆค่ะ เข้าตัวเน้นเข้าตัวจอพร้อมสำหรับแนวทางเลขสองตัวศูนย์เก้ารอนะคะ รอแนวทางนะคะของตาบรรทัดค่ะ ตาบรรทัดก็ศูนย์เก้าเด่นเจ็ดเซียนค่ะ เด่นเจ็ดเซียนศูนย์เก้าเนาะรวมเซียน รวมเลขเด่นของเจ็ดเซียนอ่ะสำหรับคลิปนี้แอดกกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่ง วันศุกร์นี้ขอให้มาขอให้เฮงขอให้ปังมักเซียนใดจัดเซียนนั้นเนาะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ